ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ESAN LMI-Station EP ที่ สามสิบเก้า สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาอุดมพร อี พี นี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับสถานการณ์แรงงานไทยไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่แรงงานไทยต้องทำงานร่วมกับ AI โดยสรุปในภาพรวมของประเทศได้ดังนี้ค่ะ ประเทศไทยมีประชากรวัยแรงงานหรือผู้ที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปจำนวน ห้าสิบแปดจุดเก้าหก ล้านคน แบ่งเป็นผู้อยู่ในกำลังแรงงาน สี่สิบจุดห้าสาม ล้านคน หรือร้อยละ หกสิบแปดจุดเจ็ดสี่ และผู้ที่อยู่นอกกำลังแรงงาน สิบแปดจุดสี่สาม ล้านคน หรือร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสองหก โดยเป็นผู้มีงานทำ สี่สิบจุดศูนย์เก้า ล้านคน หรือร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง ผู้ว่างงาน ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ล้านคน หรือร้อยละ ศูนย์จุดเก้าเก้า ในขณะที่ประเทศเรามีความต้องการกำลังแรงงานมากขึ้น เนื่องจาก Gen Z ที่มีจำนวนน้อยกว่า Gen อื่นๆ ได้เข้าสู่ตลาดแรงงานในขณะที่ Gen Baby Boom ที่อยู่ในช่วงอายุวัยเกษียณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีสุดท้าย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงมีผู้อยู่ในวัยหลังเกษียณร้อยละ ยี่สิบจุดห้าเก้า ทำให้แรงงานหายไปจากระบบ เก้าแสนหนึ่งหมื่น คน แต่แรงงานที่เข้าสู่ตลาดแรงงานมีเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่น คน ทำให้นายจ้างผู้ประกอบการต้องนำ AI มาทำงานแทนที่สายการผลิตซ้ำ แม้ว่าในตอนนี้ AI จะยังไม่สามารถแทนที่งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ได้ และในส่วนของข้อมูลการจ้างงานของประเทศไทยเรา มีการจ้างงานแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักได้แก่ หนึ่ง ภาคบริการ ร้อยละ สี่สิบหกจุดแปดเจ็ด สอง ภาคการเกษตร ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดห้าสี่ และ สาม ภาคอุตสาหกรรม ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัดส่วนแรงงานไทยในช่วงอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี จะลดลงจากร้อยละ หกสิบสอง นั่นหมายความว่าคนทำงานจะน้อยลง โดยกลุ่มแรงงานไทยที่ขาดแคลนหนักได้แก่ อุตสาหกรรมทางด้านการเกษตร ขาดแคลนถึงร้อยละ สามสิบเอ็ด ด้านการค้าปลีกค้าส่งร้อยละ สิบเจ็ด ด้านการผลิตร้อยละ สิบหก ด้านการโรงแรมและร้านอาหารร้อยละ เก้า และด้านงานก่อสร้างร้อยละ หก ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าปัจจุบัน AI ได้เข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตของคนเรามากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแรงงานไทยต้องพัฒนาตนเองทั้งในด้านทักษะ AI และดิจิทัลมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อมูลและสาระดีๆที่ ESAN LMI-Station นำเสนอนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับชมไม่มากก็น้อยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ และขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ